It is showtime.
Attack the mark.
มีเสียบดากได้บ่ปากสิ
มีอย่างไรบ้านี่
จะหันหน้ามาไหมล่ะหุย มาถอดกันใส่อีก
หืม
เจ้าล่ะฮะเจ้าสิล่ะหืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อืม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 
ภาษาของขาดไรเที่ยงกูแล้วบ้านี่
อืม เจ้าสันบ่ล่ะอืม
ผู้เดาของขาดเลย อ้าวไหมเคี้ยวอ่ะ
ผู้เฒ่าขาดของนะ
รับมาได้รับมาได้รับมาได้สันวะ
ผู้ใด
ออมรับมาได้รับมาได้รับใจไปมาได้
เป็นก็ รับบ่ได้ได้ดิ รับบ่ได้รับได้แน่
เอ้ยปืนที่ใส่ละปืนปืนปืน โอ้ยยิงมาทันจ่อย เลี้ยงโดดโพด
เอาเบอร์สองก็ยืนนิ่ง
มาจากใดเพื่อนนี่
เบอร์สองก็ยืนนิ่งวะ
รุดดิถึงยิงซะเนาะเนาะ
เออ เบอร์สองยืนนิ่งเฉยตุย
ขอชาร์จแล้วย้ายขอชาร์จแล้วย้าย
ชาติอะไรบ่
ชาร์จอะมันข้ามไปไหนวะ มาหนีมาหนี
มอบให้มันมอบตัวแล้วนี่
มีดเสียบคอ คุณหมอบก็ได้วะ
โอ้ใต้ตีนผมเพียบเลยว่ะ
ได้ไหมฮะครับได้ไหมฮะ ไฟผู้ใดระยาย
โอ้ยไฟผู้ใดไฟผู้ใด
Help!
อ้า ยายซอยเดียว มันจะเก็บของ
ข้าแต่หิวหันเปียง
เออ
ข้าแต่หิวของหันน่ะ อันนี้ไปท่านมีหยังอยู่ด้วยก็ได้ มาแล้วมาชัดแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
Thank you.
ปั๊มยาเสร็จก่อน
เห็นมึงมานี่บักหำหัวนี้
<laughs>
Help!
เออ
เอ้าเบอร์สอง
มันอยู่ใส่ระบักยิ่งข่อยเนี่ยยาย
จังว่า
กูไม่เก็บกูมาเก็บของต่อ
คุยทางเทิงทางเทิง
Marked a location.
สองตัว
เดี๋ยวยายเขาต้องไปซอยมูล
ฟังนี่สองตัว
Watch out!
ลากช่วยลากช่วย มีตัวมีดถือมีดมาไม่ใช่ดิ
Marked a location.
มีตัวถือมีดแลนมา
เดี๋ยวแป๊บนึงรีโหลดกระสุนอยู่
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างล่างเบอร์หนึ่งน่ะ
เอ้าตรงไหนแท้วะ
ตรงไหน
เห็นไหมเห็นไหมตรงมุมเนี้ย
Marked a location.
ถือมีดวิ่งมาอยู่แก
ที่มันใช้ดาบ
เหี้ยแล้ว
อุ๊ยโอ้ยมีตรงนู้นอีก
เดี๋ยวไปถึงบ้านเรายาย
มันใช้ดาบไงฝั่งนี้มาอีก มาแล้ว มีตัวโหนมา
เอามาจากไหนแล้วคนเนี่ยโอ้
สวย
โอ้โหมันใส่ดาบ
เอาได้ไหม
โอ้มันใส่ดาบฟันแหม
แล้วมันใช้ดาบ
มันใส่ดาบฟันถ่าได้ป่ะทั้งเทิงแหม
มาแล้ว
สีแดงถึงมาหาเบอร์หนึ่งนะ ได้จ้ะ
เออ
น่าสงสารลงสระลงเบอร์สองลงแล้วบ่
ไม่น่าเลย โอ้บักนี้มันโดดไปเอาขึ้นตัวนี้ ลงใส่ล่ะ
ไม่เห็นมีตัวยิง
ไม่สร้างว่าเถอะ
ถือฟันมาว่าเห็นไหม เสียศูนย์เลย
พี่ใหม่เอาคูณหกไหมคะ เอาคูณหกไหม
โอ้ตานี่จับสันได้ก่อนเด้อยาย
เอา
มีตัวเด้ มีตัวนี่มีตัวร้านนี้
Marked a location.
เบอร์สอง
มันเดือกไฟใส่กันอยู่นั่น
ศูนย์ไปได้ เอามันแหมมันแหมมันแหม
มันคนละตี้กันนะ
คนละตีคนละตีมันตีกันอยู่ อยู่ซื่อๆได้เปียงเลยดิ
มันตั้มเอออุ้ย มันเห็นเหรอ นี่ บ้า นี่ จื้อว่าแบบนี้คันนี้ คันนี้สิ เอามัน เออยิงดักมัน
ว่านอกเสียวะ
ไปสุบกันแล้ว เขาไปชาติไหนเบอร์หนึ่ง
ยามันน่าจะ2 3ตัว3ตัวนะ
สามตัว
แดนชาติบนหนึ่งเหรอนี่วะ สวย
แหม
เยี่ยม
ใช้ดาบเหรอไอ้หนม
Awesome.
แม่งเล่นดาบฟันดาบขึ้นมาแต่ หัวกระไดเลย
บันได
โอ้ยระเบิดบ่มี โอ้ยเสียงระเบิดซะเนาะข่อยยาย
เอามาแม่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 หมู แม่แล้วแม่
โอ้ย
โอ้โห
โอ้หลังคาสวยเหลือบนหลังคาพี่
หลังคายิง
ระวังบนหลังคานะ เฮ้ยรถมาข้างหลังอีก
มีรถมาอีก
Watch out!
เชี่ยแล้ว
แล้ว
ตกไก่ยิง มันมาแล้ว
Watch out!
เป่าคาถาให้
<laughs> เป็นคดีความกันเจ้าว่าเห็นจริง
กองดากมา สิลงเวทมนต์ให้น่ะ ลงเวทมนต์หมดลงอย่างอ่ะเป่าคาถาบ่
ดากดากณดากทองบ่
หน้าดากทอง
เฮ้ย
กองดากมาว่าสิ
ณดากทอง
น่ากลัวมาก
โอ้โหเพียบ
<coughs> ใช้สื่อให้เป็นตัว
มันถึงก้อนว่ะ
ดังดังแบบบินนี่บ่เอาได้ยาย
เอาเลย บ่
บินบินไปพร้อมช่องเนี่ยบ่แม่นเด้อ
ไม่บิน บ่โอเค
Marked a location.
โอ้ยโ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 ย โอ้ยยายเฝ้ายิงใส่
Help!
ชิบหาย
เอ๊ะป๊าดระเบิดมาแต่ใด
เอาคุณสติใช่ปะ
ยายใหม่อยู่ไหน
อยู่ล่าง
เขาอยู่กับเบอร์หนึ่ง
Marked a location. Help!
โอ้โหเฮ้ย จะขึ้นไปหา ไม่ทันอ่ะ
บอกเขาอยู่กับเบอร์หนึ่งจะบ่ต้องขึ้นมายังวะ
มัน ตายแล้ว
มียาป่ะ
มีครับมีเบอร์หนึ่งมีไหม
Thank you.
มีครับมี
โอเค
สิลงใส่น้อบัดนี้น้อ
หาหมองลงฐานแล้วยาย
บ่เข้าไปเด้อ
บ่ต้องมาบ่ ต้องมา
Head toward this point.
ป๊าดนี่ข้างในตัว
Awesome. Thanks.
เต้
ลูกปืนข่อยเบิดบาดเดี๋ยว เดี๋ยวลูกปืนอยู่เก้านัดบาดเดียว มาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
Help!
โอ้ แต่ว่าผมอยู่ข้างบนพอดีที่ผมยังติดรั้วบ่ได้อะ
ปาปืนไม่ทัน
อยู่ไสกันนั่นอยู่ไสกันนั่น มีมันกระจายกันอยู่ให้ก็ดาวลูกไก่บัดนี้
ลงไหนอ่ะ
ลงได้สิไปหาดอก
ไปหาเบอร์สองอ่ะ
โอเคโอเคโอเค กระจายกันอยู่ปัดดาวลูกไก่จะเฮาบัดนี้ยาย ฟ้าวมาเด้อเจ้าขี่รถมาขี่รถมา
ไปเลยไปเลย
รถหม่องเจ้ามีรถจอดอยู่
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเห็นบ่ล่ะตาเฒ่าละ
คือได้ตาดีปานนั้น
เอ้ามันเคยมีรถดรอปของเจ้าอยู่เนี่ย
บ่เห็นเลย
หม่องสามแยกไหม
เอาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยขนาดขอยเบิ่งช่วงเครื่องยังเห็นเนาะเจ้าก็ได้
แต่มันเล่นจนว่ารู้จักฮอดหม้องรถดรอปเนาะ
แม่นบ่รถดรอปแท้บ่บัดน่ะมีรถบ่
แม่น
เออ
แม่นมี
อืม
เล่นจนว่าค้ำฮอด หม้องรถดรอปได้
บ่แล้วข้อยเหลียวเห็นตั้งแต่อยู่เทิงเครื่องพี้
เวอร์หลาย เวอร์หลายเวอร์วัง
ถือสไนจากตาเบิ่งกันนะอิหยังเนาะทางนอกบ้านเฮ็ดหยังเนาะดืดๆๆๆวิวๆๆๆอยู่บัดนี้ ปักหนึ่งกำลังแลนเขามิดปะ อ๋อลูกขุนไว้ก่อน มันชากันอยู่ น็อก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  อ๋อมีคนโดดออกมาอีกวะ มีคนโดดออกมาชุบกันอี กวะเนี่ยมันชุบกันแล้วเนี่ย
Watch out!
อ๋อกระตุกมากเลย
เอาผู้ใดมาข้างหลังอีก
บอดบอดบอด
โอ้มันชุบกันแล้วยาย
อย่าหัวซาทอสิ ไปเอาแม่เอาแม่
ตรงไหนอะมีโดดตรงไหน
นี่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  ตรงนี้เลย
Watch out!
มองลงรถเลยครับ อ๋อโดดลงมาอีกแล้ว โดดลงมาหลายเถอะ
Help!
โอ้ยเจ็บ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 ออกมาแม่เออ บอสแดนมาข้างหลังนะเบอร์ได้ ไหม
Watch out!
ได้ไหมบอสแดนน้ำหลังเจ้า
ใช่
มีคนโดดลงมา
มีตัวโดดลงมาแล้วนะ
มีคนโดดลงมายายระวังเด้อ
Watch out!
เดี๋ยวอ้อมวันนี้ให้เดี๋ยวอ้อมโคบให้ชุบเลยค่ะ
ยิงดักไปหลานได้เด้อค่ะยิงดักไปฐานเนี่ย
มันอ้อมไส้มันอ้อมไส้ ออกมาดีแล้ว
อ้อมซ้ายฝั่งนี้
Watch out!
มากะมากะมาดอก
ที่เดิมที่เดิมที่เดิมอยู่ในโรงรถตรงรถ
Thank you.
โอ้มันชุบกันได้เสียปอบ
อ๋อมีตัวเพิ่งโดดลงมา
มีตัวโดดลงมา
สวย
สวย
ความอยากกับท่านเดียว
คือกัน
มันจะมาเอาคืนไง
Awesome.
เนี่ยมันแดดอยู่ทางหน้าเนี่ย
อ๋อมีตัวเดินมาอีกตัวหนึ่ง
Marked a location.
หัวมือยาย น็อกน็อกในบ้านน็อก
หน้าต่างบ่ได้ซ้ำปะมึงนี่ไหม
โอ้ยระเบิดกับบ่มีเนาะ
ให้อยู่หมู่หลังอันเพื่อนยิงมาถาเขาอยู่
แม่น
บางทีมันโดดลงมามันแก้แค้น
Help!
เอ้
อุ๊ยชิบหายแล้ว
ยดีแต่แดนออกมาทัน คันมาไหมยาย
คันไปใส่ละเอาพี่
คันแล้วพี่ ไปพูดเรื่องอีถึงระเบิด
น้องสโมกให้
แม่นบ่ล่ะ
เฮ้ยไฟ
นั่นไฟ มาพี่
เดี๋ยวอ้อมชุบให้เดี๋ยวอ้อมชุบให้
เบิดเบิดเบิดชุบเลยชุบเลย
เอามันแต่มัน
Awesome.
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
ตัวโดดลงมานี่ระวังนะ
Watch out!
มันมีตัวอีกตัวหนึ่งค่ะ
ใช่ป่ะที่ไอตัวโดดลง
ขอบคุณค่ะตัวสอง
ข้างใน
มาป่ะ
แม่นแม่นตัวโดด
มีนะข้างในอ่ะเมื่อกี้มันโดดลงมา
แม่นตัวโดด เหลืออีกตัวนึงเหลือตัวนึง อยู่นี่
Watch out!
โอ้ยถือไฟถือหยังขอกตะพื้ตะพื้
Thank you.
<laughs> ตรงไหนอะคะ
เสียงในตึกเสียงในตึกเดินในตึกนี่นี่
Marked a location.
แม่งก็ยิงมาทัน
ใช่ใช่อ้อมเห็นตัวมาฝั่งเนี้ยตัวหนึ่ง
Marked a location.
โอ้โหมันออกเสยเจ็บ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 
Marked a location.
มีเด้ออีกข้างบนมีเด้อ แตกปะ แตกแล้วปะ
ยังไม่หมด
ไอ้พวกนี้
วงมาเด้วง
ใช่ไหมคะ
ขี้แขนนี่ว่า
ล้มอยู่
มันขี้แค้น
ลงแถวบ้านเล็ก
Watch out!
บังทำวะ
โอ้เราต้องเข้าวงวงจะบีบเราอีกแล้ว ไม่งั้นเราเข้าวงไม่ได้แน่เลย
นี่
Marked a location.
เล่นแล้วเล่นแล้ว
ส่งไปหลายคิวอยู่
ตัวซ้ายแตกตัวซ้ายแตกตัวซ้ายแตก เหลือแต่ตัวขวาที่วิ่งอ่ะ นอกเราบ่
น็อก
ว่าเห็นมันเด้
ตัวข้างหน้าอ้อมน็อก
โหวงแรงมาก
ใช่วงแดงแล้วค่ะ
ตาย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 เลยตายเลยเก็บเสียงโคตรดีดเลยเก็บเสียงไหม
ไอ้ตัวนี้ตัวในอันนี้นี่
น็อกเลยฮะ
ใช่ไอตัวชุดเขียวอ่ะ
เอ้าทำไมอ้อมโดดไม่ได้
มันขี้แค้นเหรอ
อืม
เมียนบ่ได้ โอ้สิรัดคิ้วมันแหมม้วนอยู่นี่
Marked a location.
นี่ใส่ข่อยคือบ่เห็นวะ
ผมจะขึ้นเล่นขวาดีกว่าค่ะ
โอ้โอ้มาเห็นข้าพเจ้าแล้ว ได้โปรดเพรส
โอ้โหสองตัว
หน้าผมอ่ะ
โอ้ยซ้ายมี โอ้ยซ้ายมา
อ้าว
เชี่ยเลย
อ้าวพี่นี่อยู่ไหนอ่ะ
ขอโทษพี่เตบ่ได้แลน้ำกลนแหม
โดนซ้ายเข้าอ่ะ ทางซ้ายอ้อมทางซ้ายทางใต้บ้านอ่ะบ้านซ้ายอ่ะมันยิงมาเมื่อกี้น่าอยู่ข้างบ้าน
อ่ะน้องล็อกตัวเนี้ยอยู่
Watch out!
โอเคเบอร์สี่ยิงแล้วเอ้ยไม่ใช่ดิเบอร์หนึ่งยิงแล้ว มั้ง
ใช่
Awesome.
เออเบอร์หนึ่งยิงแล้ว
เหลือตัวเดียวแล้ว
เหลือตัวฝั่งเนี้ยตัว หนึ่ง
Watch out!
หลังห้องน้ำอยู่หลังห้องน้ำ
เจ็บมาก
อยู่หลังห้องน้ำมันเลย สวย
Victory belongs to us.
ตัวสุดท้าย
We are number one.
ตัวสุดท้าย <laughs> ฮ่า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 
เจ็บเจ็บตัวสุดท้ายดิ
แกสุดท้ายนี่สุดยอดแล้วคนน่ะ
<laughs>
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 สุดยอดจริงๆนะ